ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ จักจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา ศาสนา พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ และรัฐธรรมนูญ และรัฐธรรมนูญ
สนาม หน้า เดิน เอา หยุด เรียบเอา ซ้าย หัน
แสดงความเคารพธงชาติ ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทย เรียง อาวุธ
นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัตภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานขอสาบาน จะปก ป้องแผ่นดินไทย เมื่อศัตรูมาประชิดอยู่ชายแดน ใจหวงแหนปกป้องแดนที่รักษา ประกาศกองให้คนรู้ทั่วโลกา คนไทยกล้าไม่เคยคิดรุกรานใคร ไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด สู้สุดความสามารถขับไล่อริราชศัตรูไป นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่ปู่กูตายที่ตรงนี้ยืนหยัดป้องปัทภีเพื่อลูกหลาน เลือดแลกเลือดใจแลกใจมานานๆขอสาบาน จะปกป้องแผ่นดินไทย
ข้าพเจ้า จักจงรักภักดีต่อชาติ
สามัคคีกันไว้พี่น้องไทย
ศาสนา พระมหากษัตริย์
รวมน้ำใจ
และรัฐธรรมนูญ
ส่งไปให้เหล่าผู้กล้า
ข้าพเจ้า จักยอมเสียสละ
ขอให้สู้จงยึดมั่นในประชา
ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความทุกข์ และความสุข
ชาติศาสน์กษัตริย์รักษาอยู่สืบไป
ให้แก่ประชาชน ตามหน้าที่ของตำรวจแห่งชาติ